รายงานการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัด ครั้งที่ 1 นางสาวสุพักษา มุกดาม่วง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานวิชาการ การดำเนินงานกิจกรรมวิชาการ มีการจัดทำแผน ดำเนินงานตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการจัดทำฐานข้อมูล คุณภาพ เป็นรายบุคคล และพัฒนาครู นักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ และต้องมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนด้วย ในส่วนการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีความหลากหลาย และติดตามรายงานผลตามลำดับ การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนัก และนำความรู้สู่การปฏิบัติ เช่น การจัดสื่อนวัตกรรม และจัดกิจกรรมเสริมการอ่าน การเขียน เพื่อสร้างอุปนิสัยรักการอ่าน ขับเคลื่อนตามนโยบายวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง และมีการสรุปผลติดตามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล ได้ประชุมแต่งตั้งคณะดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายของทางกระทรวงและชุมชน มีงบประมาณ 4 ฝ่ายได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และบริหารงานทั่วไป มีระบบจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อจัดการศึกษาในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ซึ่งมีการจัดทำรายงานทางการเงิน โดยโปรแกรมระบบบัญชี ถูกต้องตามระเบียบพัสดุ พุทธศักราช 2560 ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนร่วมมือจากหลายภาคส่วน เช่น โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรงแก่ผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการ เพื่อส่งเสริมทักษะให้ผู้เรียนมีศักยภาพสูงขึ้น ได้รับการบริจาคอุปกรณ์การเรียน การกีฬาในโครงการให้น้องด้วยรัก จากรายการรีวิวบันเทิง การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และพัฒนาวิชาชีพ การบริหารงานด้านบุคคล จัดทำตามแผนงาน โครงสร้าง และกิจกรรมมากมาย เช่น โครงการสร้างขวัญกำลังใจบุคลากร เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ โครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา จัดทำ ID Plan เพื่อรวบรวมการทำงานรายบุคคล นอกจากนี้ยังพัฒนาตนเองด้วยการอบรม สัมมนา ทางออนไลน์ และแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยการ PLC เพื่อหาปัญหาและแนวทางแก้ไขร่วมกัน ในเรื่องของวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล มีการทำ MOU ร่วมกัน มีการอบรมสายงานผ่านคำสั่ง ซึ่งมีเอกสารบันทึกเวลามาปฏิบัติหน้าที่ เช่น เวรยามรักษาความปลอดภัย ทางผู้บริหารงานได้มีการมอบเกียรติบัตร รางวัล และจัดกิจกรรมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจอยู่เสมอ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป โดยการประชุมครูและบุคลากร รวมถึงคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง และจัดทำแผนงาน ซึ่งเป็นโครงการนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเพื่อขอความเห็นชอบและอนุมัติการใช้โครงการ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการในการร่วมวางแผนการปฏิบัติงาน ส่งเสริมสนับสนุน กำกับดูแล งาน 4 ฝ่าย และงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และสอดคล้องตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 4 ด้าน โดยมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ มีการวางแผนกระบวนการทำงาน และคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน มีระบบนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมินผล เสริมสร้างขวัญกำลังใจที่มีประสิทธิภาพ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่ม สะท้อนสภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีการวิเคราะห์ วางแผน ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน สังเคราะห์จนเกิดแนวคิดนวัตกรรม MOU Model M Modern การพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยในทุกด้าน O Organizing การบริหารงานโดยใช้กระบวนการอย่างมีระบบ U Unity ความเป็นเอกภาพ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นำมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนนโยบาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต 1 ทั้ง 19 นโยบาย เพื่อให้ผู้ปฏิบัติการร่วมรับผิดชอบ วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษาในทุกระดับในสถานศึกษา และสามารถสะท้อนข้อมูลสู่การพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการและการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน SAR ของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 และเผยแพร่ผลงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินงานปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำกับติดตามและตรวจสอบความถูกต้องให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ส่งเสริมและสนับสนุนการทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา เช่น เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนการศึกษาพิเศษเรียนร่วม และต้นแบบปฐมวัยประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่รับชมและรับฟังการปฏิบัติงานในครั้งนี้